ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ ตลาดหุ้นไทยลงมาต่ำสุดในช่วงนี้ก็คือ 80 จุดนะคะ
ครับ
จะแนะนำกลยุทธ์นักลงทุนตอน 80 จุดตรงนี้แบบไหนคะ
ถ้าจะคิดจะรับเฉลี่ยนะครับอย่าเพิ่ง
อย่าพึ่งนะคะ
หยุดแป๊บนึงก่อนนะครับ เพราะว่าเท่าที่เช็คมาเนี่ยมันมี flow ขายแบบกลัวตกรถนะฮะ
ค่ะ
flow ขายกลัวตกรถจากโบรกฝรั่งนะครับ บางแห่งที่เมื่ออาทิตย์ที่แล้วขายเยอะ
ค่ะ อ่าฮะ
แต่ว่ามันยังขายไม่หมดนะครับ แล้วก็พอดีว่าเพื่อนๆเขาก็เริ่มทยอยขายนะครับ
ค่ะ
แล้วก็กลัวขายไม่ทันเพื่อน ก็เลยมีการ
<laughs>
ขายกดราคาลงมานะครับ ในหุ้น blue chip ตัวใหญ่ๆนะครับมันก็ใช่ทุกราคาเหมือนเพื่อนนะครับเขาก็ซื้อขอขวาทุกราคา
ทุกราคา
มันก็เลยส่งผลให้ในเรื่องของตัวหุ้น blue chip หลายๆตัวเนี่ยมันถูกขายแล้วกดลงมา แล้วก็กระเทือนถึงพอร์ต margin นะครับของนักลงทุนรายใหญ่ไปด้วยซึ่งมันก็คงจะทำให้กระทบ
อ๋อ
wealth ไปเป็นลูกโซ่นะครับถ้ากลายเป็นว่าหุ้นตัวเก็งกำไรสูงๆก็อาจจะโดนตามไปด้วยเหมือนกันนะครับ โดยเฉพาะหุ้นที่ใช้พวกเงิน margin ในการซื้อนะครับ ก็เลยคิดว่าถ้าตลาดยังเป็นแบบนี้เนี่ยอย่าเพิ่งรีบรับนะครับ เห็นว่ามันลงมาแรงแล้วเนี่ยรอให้นิ่งก่อนดีกว่านะครับ แล้วค่อยหาจังหวะในการ เฟ้นหุ้นหรือว่าคัดเลือกหุ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับ
อืมค่ะ ตอนนี้ flow ในส่วนต่างชาติยังเป็นสุทธิขายต่อเนื่องใช่ไหมคะ
แน่นอนใช่ครับ
ทุกตัวเลยใช่ไหมคะ Big Cap
แน่นอนใช่ครับ ทุกตัวครับ แล้วก็ระวังนิดนึง
อืมค่ะ
เพราะว่ามันจะลามไปถึงหุ้นเก็งกำไรละที่ใช้บัญชี margin ซื้อกันสูงๆนะครับ
ค่ะ หุ้นเก็งกำไรที่ใช้ Margin นี่เขาจะ force sell ตอนกี่ percentage ของตลาดที่ลงคะ
ก็ขึ้นอยู่กับ wealth ของแต่ละคนแหละครับ ว่าจะเอาเงินมาเติมได้มากน้อยแค่ไหน หรือว่าขายหุ้นตัวใหญ่ไปแล้วหลักประกันเพิ่มขึ้นมากน้อยแค่ไหนนะครับ
อืม
อันนี้ตอบได้ยาก แต่ว่าถ้ามองจริงแล้วเนี่ย ผมคิดว่าพรุ่งนี้นะครับ อาจจะมีแรงขายลงมาอีกระลอกหนึ่งนะครับ ในช่วงครึ่งแรกของเช้าวันพุธนะครับ
ค่ะ
ก่อนที่จะเริ่มนิ่ง
อืม อืมค่ะ
ครับ เพราะฉะนั้นราคาตรงแถวนี้ถูกครับ ยอมรับ แต่ว่าตลาดตอนนี้มันจะมีความ กังวลในเรื่องของการขอส่วนลดเพิ่มขึ้น พูดได้ง่ายคือตอนนี้ก็คงจะเกี่ยงกันซื้อนะครับ แล้วก็ยังไม่อยากที่จะเข้าไปรีบรับกัน เพราะฉะนั้นในเมื่อทุกคนเกี่ยงกันซื้อเนี่ยนะครับ เวลาที่เราตั้งราคาขายสูงๆ มันก็จะขายไม่ค่อยได้ นะครับ แล้วก็มันก็จะทำให้ในเรื่องของตัว sentiment มันดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่
อืม ค่ะค่ะ
นะครับ มันก็จะกลายเป็นขายกดราคาลงมา พอตั้งสูงๆขายไม่ได้ก็ยอมตัดใจขายอะไรเงี้ยนะครับ
อืม ก็พยายามขายให้ได้เท่าที่ได้เงินออกมาก่อนใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่ครับ
อืมค่ะ
ก็ถ้าใครโชคดีนะครับ กระชับพอร์ตไปก่อนหน้านี้นะครับ แล้วก็ เกิดซื้อเข้าไปแถวๆประมาณสัก 1,500 หรือว่า 1,480 อะไรอย่างเงี้ย ผมคิดว่าถ้าช่วงเช้านะครับกระชับพอร์ตทัน ก็โชคดีไปนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ
ค่ะ
ก็ถือเงินสดครับ อย่าเพิ่งรีบเข้ามาซื้อ ตอนนี้นะครับ
ค่ะ ต้องรอสถานการณ์วันพรุ่งนี้ก่อนนะคะ
รอให้ตลาดนิ่งก่อนนะครับคือเทรนมันชัดเจนแล้วครับว่าเทรนมันเทรดกับกรอบที่เป็นขาลงนะครับอย่าไปฝืนเทรนครับรอให้มันเริ่มนิ่งก่อนนะครับเราค่อยมา
อืม
follow เทรนดีกว่า
ค่ะค่ะ แต่ข้อมูลที่เกิดขึ้นในตลาดในตอนนี้ก็คือในส่วนของทางด้าน future ทางด้านต่างชาติเป็นคน long เป็นการทำ hedging หรือว่าบริหารความเสี่ยงที่กดหุ้นลงหรือเปล่าคะ
คือไม่แน่ใจเหมือนกันผมคิดว่าต่อให้เขา
ค่ะ
long เยอะแค่ไหนมันก็ไม่เพียงพอกับเม็ดเงินที่เขาจะขายหรอกครับนะฮะก็อาจจะเป็นการ ทำ hedging ก็อาจจะส่วนหนึ่งการ roll over สัญญาก็อาจจะมีความเป็นไปได้เหมือนกันนะครับแต่ก็อาจจะเร็วเกินไปนะครับที่ไปประเมินว่าสถานะในที่ฝรั่งเปิดทิ้งเอาไว้เนี่ยมันจะมีเสถียรภาพหรือว่ามันยั่งยืนเพราะว่าถ้ามันผิดทางเนี่ยผมว่าฝรั่งมันก็
อืม
stop loss ออกไปหมดแหละนะครับ
ค่ะค่ะ ตอนนี้ตลาดประเทศไทยนี้ลงแรงกว่าตลาดในภูมิภาคหรือเปล่าคะ
ตอนนี้นะฮะลงแรงกว่าครับ
ค่ะ อืม ค่ะค่ะ ทางด้านฟิลิปปินส์อินโดนะคะ ก็
เขายืนได้แล้วครับฟิลิปปินส์ตอนนี้ลบ
สถานการณ์ยืนได้หรือยังคะ อืม
4.6%
อ๋อเขาเด้งกลับมานะฮะ
ก็เด้งออกมานิดนึงนะครับตัวของอินโดนีเซียลบ
ฮะ
3.5% นะครับก็คือก่อนหน้ามันลงมาเยอะกว่าเรานะครับมันก็เลยเริ่มลงมาน้อยกว่าเราละนะครับ
อืมใช่ค่ะ เราเพิ่งเริ่มใช่ไหมคะ
ใช่เราไม่ได้เพิ่งเริ่มหรอกครับเราเริ่มมาจากพักหนึ่งแล้วครับเพียงแต่ว่ามาวันนี้เองอย่างที่ผมเรียนว่ามันเป็นการสาดออเดอร์ออกมาหรือว่ากดออเดอร์ที่กลัวขายไม่ทันเพื่อนนะครับมันก็เลยทำให้ราคาในการขายมาทุกราคา
อ๋อ ค่ะ เป็นการออเดอร์ในช่วง
ดั้มราคาพูดง่ายๆ
ดัมราคา <laughs> ค่ะ เหตุการณ์ตรงนี้นะคะตอนนี้ตลาดมันลงมายืนที่ประมาณบริเวณต้นๆ 1,450 นะคะ
ครับ
ถ้าเรารอจังหวะต้องรอจุดไหลของเทคนิคมันน่าจะไหลไปขนาดไหนอีกคะ
จุดไหลของเทคนิคเหรอฮะ
ไหลลงนะฮะตอนนี้
1,440
อืม
ตรงนั้นเนี่ยก็คือพรุ่งนี้แหละนะครับขออีกวันหนึ่งดูว่าลงมาแถวนี้แล้วยืนได้ไหมถ้าไม่ได้เนี่ยผมว่า
ค่ะค่ะ
อาจจะหลุด 1,400 แต่อย่าเพิ่งคิดไปขนาดนั้นครับไกลไป
อืม
นะครับเอาเป็นว่าตอนนี้ใครที่ขายไปแล้วถือเงินสดครับโชคดีไปแต่ว่าใครอยู่ตั้งแต่ 1,600 อะไรแถวๆนั้นเนี่ยนะครับคงต้องรอสัก3 เดือนนะครับ
อ๋อ ก็ไม่เป็นไรเนาะ ถ้าท่านที่ลงทุนระยะยาวแต่ถ้า
แต่ต้องดูหุ้นด้วยนะครับนะฮะบางตัวถ้ามันไม่มีโอกาสฟื้นจริงๆก็ต้องยอมตัดขาดทุนออกมาปรับพอร์ตครับจะได้มีเงินสดมารอซื้อของที่ถูกได้
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะค่ะ
ที่ข้างล่าง
อืม ค่ะค่ะตอนนี้ก็ต้องรอดูสารด้วยเงื่อนไขที่ว่าแนวรับ
นะครับ
1,447 ยืนได้ไหมพรุ่งนี้นะคะ
ใช่พรุ่งนี้น่าจะได้เห็นนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ยังไม่อยากให้รีบรับ
อืม ค่ะ ค่ะ ก็ stop loss กันเมื่อช่วงเช้ากันไปเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับท่านที่ตามในส่วนของ
ก็ ครับหวังว่า
การลงทุนหวังว่าไม่ไป <laughs> ค่ะ ได้ค่ะ คุณวิกิตขอบคุณค่ะ
ครับ ครับได้ครับ